รักเธอน่ะอยู่ไม่นานเพียงพันพันผ่านก็ลืมหว่านไมตรีไม่หันมามองเลยน้องนารีชอกช้ำชีวีดูไม่มีน้ำใจสุดจะอะไรเพราะมันไม่ยืนนาน รักเธอน่ะไม่คงทนพบกันอีกหนละทำตนผลผ่านไม่หันมามองเลยน้องนงครานสัญญาสาบานที่ขานไม่จำหัวใจรักกำเพราะเธอทำเป็นหมื่น รักคนอื่นละเธอชื่นหัวใจทั้งฝันทั้งไฟละดวงใจทุ่มขึ้นไม่เคยหมดลงนอนงสุดซึนเพราะเธอนั้นมึนและซึนเดเร รักเธอน่ะเพียง3 วันมาคุยกับฉัน3 วันก็เละทั้งทนทั้งทากแล้วมันก็เทรักกันสุดเฟเพราะไม่ได้เตะต้องตาย้อนกันละยาละเธอละมาละลาไล รักเธอน่ะอยู่ไม่นานเพียงพันพันผ่านก็ลืมหว่านไมตรีไม่หันมามองเลยน้องนารีชอกช้ำชีวีดูไม่มีน้ำใจสุดจะอะไรเพราะมันไม่ยืนนาน รักเธอน่ะไม่คงทนพบกันอีกหนละทำต้นพ้นผ่านไม่หันมามองเลยน้องนงครานสัญญาสาบานที่ขานไม่จำหัวใจรักกำเพราะเธอทำเป็นหมื่น รักคนอื่นละเธอชื่นหัวใจทั้งฝันทั้งไฟละดวงใจทุ่มขึ้นไม่เคยหมดลงนอนงสุนซึนเพราะเธอนั้นมึนและซึนเดเร รักเธอน่ะเพียง3 วันมาคุยกับฉัน3 วันก็เละทั้งถอนทั้งทากแล้วมันก็เทรักกันสุดเฟเพราะไม่ได้เตะต้องตาย้อนกันระยะละเธอละมาละลาไหล